จอมยุทธเงากลยุทธ์พลิกฟ้า ลีมูเติบโตมาในครอบครัวนักปราชญ์แต่กลับสนใจกลยุทธ์การมากกว่าการอ่านบทกวี เมื่อแผ่นดินระส่ำระสาย เขาตัดสินใจเข้ารับราชการโดยไม่หวังชื่อเสียง เริ่มต้นจากการเป็นเสมียนเล็กๆ ในกองทัพชายแดน แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและสายตาอันแหลมคม เขาสามารถมองเห็นจุดอ่อนของศัตรูและวางแผนรับมือได้อย่างแม่นยำ จนได้รับความไว้วางใจจากแม่ทัพใหญ่เขาค่อยๆ ไต่เต้าขึ้นมาด้วยความสามารถที่แท้จริง โดยไม่เคยเปิดเผยความทะเยอทะยานที่ซ่อนไว้ในใจ เมื่อองค์รัชทายาทอ่อนแอไร้ความสามารถ ขุนนางกังชินต่างช่วงชิงอำนาจ หลี่มู่มองเห็นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแผ่นดินเขาจึงเข้าใกล้ล้องชายรอง ผู้มีคุณธรรมและใฝ่ในความยุติธรรมด้วยการเสนอแผนการอันแยบยล องค์ชายรองค่อยๆ ได้รับความไว้วางใจจากชาชนและทหาร จนกระทั่งสามารถโค่นล้มองค์รัชทายาทและขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จ เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนั้น มีลีมูเป็นผู้วางแผนและให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด เขาเป็นกุนซือเงาที่คอยชี้นำองค์จักรพรรดิให้ปกครองแผ่นดินด้วยความชอบธรรม แม้จะประสบความสำเร็จในการผลักดันองค์ชายรองขึ้นสู่บัลลังก์ หลี่มูก็ยังคงซ่อนตัวอยู่เบื้องหลัง เขาก่อตั้งสำนักวีหลง รวบรวมผู้มีสติปัญญาและความสามารถจากทั่วแผ่นดิน เพื่อช่วยกันวางแผนพัฒนาประเทศในทุกด้าน ตั้งแต่การเกษตรการค้า ไปจนถึงการทหารแผนการปฏิรูปของหลี่มูค่อยๆ เริ่มต้นขึ้น แม้จะต้องเผชิญหน้ากับการต่อต้านจากขุนนางเก่าแก่ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและสติปัญญาอันเฉียบแหลม หลี่มูก็สามารถนำพาแผ่นดินไปสู่ยุคทองได้อย่างแท้จริง กลายเป็นตำนานเล่าขานถึงกุนซือเงาผู้พลิกฟ้า